สวัสดีครับทุกคน ด้วยความที่เราเล่นมาทุกภาคแล้วนะ อันนี้ก็เป็นภาคที่3แล้ว เป็นภาคแรกนะ ที่มีภาษาไทยให้เราด้วย บริการเกมขนาดแผนที่ เอาหมด โอเค ก็แจ๋วอยู่ โอ้ย มีกระตุกหน่อยๆ โอเค ต่อไปกราฟิกมันก็ต้อง อ๋อ มีทุกอย่างละ 60 fps ได้ แจ๋ว โอ้ เกมน่าจะแจ๋วขึ้นเยอะเลยอะ เท่าที่ดูนะ รางวัล มีรางวัลด้วยเหรอ อ๋อ เป็น achievement ไม่มีอะไร เอาง่าย โอ้โห มีฝันร้ายมาด้วย แหม ฝันร้าย ฝันร้ายของเรา เราคือแบบ เราเล่นแต่ด่านแรกนะ พอเราออก อ้าว ภาคนี้มีเพลง กราฟิกสวยมาก มีน้ำ มีเนิ้ม สวย ดูเด็เอา ดูแมป น่าจะฝั่งนู้นเนาะ ของเหลือแค่อย่างเดียวเอง ผมเสียว่ามันจะมาจากช่วงโค้งเลย ไม่น่ามาหรอก ลองวางวันดับไปก่อนแล้วกัน แต่มันเป็นตำแหน่งที่ดีด้วยไง ยิงแบบครอบคลุมระยะมาก มีตังค์แค่นี้ นี่เรากดง่ายมาแล้วเนี่ย ไม่มีที่วางแค่ เอาป้อมใหญ่ไป อ๋อ เราวางสุดจอแล้ว คือถ้าเราอยากวางไอ้นี่นะ ปุ๊บ แก้ได้ไหม แบบไม่เอาแล้วอะ นี่ อ่ะ โอเค นี่คืออะไร 2 นาที 1 นาที รอรีโหลดเหรอ แก้ทันออกที่สุด โอ้ เป้าหมายที่เหมาะ โอ้ ก็โอเคนะ ใช้ออโต้ไปเลย นี่คืออะไรอ่ะ ปืนกล โอ้ อัปเดตใหม่ดีมากเลย เอาเป็นหมวกกระหน่ำใช้เองเลย โจมตีที่เหมาะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันไหนเหมาะไม่เหมาะ มีเครื่องบินด้วยนะ แต่คือแบบเราเล่นเราก็ไม่เคยถึง ของก็เหลือแค่2อย่างด้วย อันอื่นล้อมหมดเลย อ๋อ ดังนั้นเป็น skill ไง เนาะ อาวุธ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นะ เราก็อัปเกรดได้เหมือนเดิม แต่ตันไม่มี เราอัปเกรดปืนกลมันไหม เคยอัปเกรดตันเลยปืนกล แต่รอบนี้ โอ้ แต่รู้สึกเหมือนอันนี้มันจะเล่นง่ายขึ้นนะ มีบอร์ด damage ด้วยว่าทำ damage ไปเท่าไหร่แล้ว เก็บเรียบ กินของเหลือไปหนู ปึกปึกปึก โอ้โหแจ๋ว ลุย ที่จริงอยากจะให้เขาอัพปรับใหม่คือแบบได้ซื้ออาวุธคืออะไร โอ้เอาเงินมาซื้อได้ โอ้เปิดปูพรมมาชีวิต โอ้ค่อนข้างเอื้อให้แบบ ให้คนอ่อนๆอย่างผมผ่านขึ้น โอ้แจ๋วอยู่นะ กลัวว่าผมเล่นไม่ผ่านหรอก ใจดีฮะ มาแล้วมาแล้วเล็งเล็งนะครับ นี่ยังไม่ถึงนี่เลยนะ ฝั่งก็เห็นแล้ว มันดูง่ายขึ้นอ่ะ รอบนี้ผมก็มั่นใจว่าน่าจะผ่าน โอ้มี1อันแล้ว ประเด็นคือไม่รู้ว่ามันยิงไว้ทำอะไรตอนนี้ กระตุก เก็บไปก่อนไหม น่าจะเก็บได้หมดอยู่นะตอนนี้ เป็นคนเรายิงใช้ได้เลย ปักปักเอาตาย ตายแล้ว เอ้ย ปึ๊บ อ๋อ เป็นกับระเบิด อ๋อ อย่างนี้ก็แจ๋วดิ อ๋อ ดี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  อันนี้ดีมาก อัปเกรดเลย แล้วเรียกมาเลยครับ โอ้ยอย่างเงี้ยระเบิดวางดักไว้เนี่ยดีจัด อ๋อ อัปเกรดได้ที 20% เนาะ เต็มก็คือ100 ประมาณนั้น มีหมดกระหน่ำด้วย ตุ้มตุ้มตุ้มยิง4นัด โหดนะ แต่มันเป็นทหารคิกกี้อ่ะ เลยคิดว่าบางทีปืนกลมันน่าจะคุ้มกว่าไหม บางทีก็คิดนะ แต่แบบไม่อัพเกรด อัปเกรดหน่อยไหม รอก่อนละกัน ตึ๊ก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 โอ้สวย โอเค อัปเกรดไป ไปเหยียบระเบิดนู่น ตายหมด ตาม อ้าว ระเบิดเก้ โอ้ จะได้มีโหมดกระหน่ำกัน อ่ะ มาเลย ลุยเลย ลุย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  มาแล้ว มาแล้ว เล่นเวลาได้อยู่นะให้มันเดินไวหน่อย มันเดินกันลีลามาก มาแล้วยิงไม่ไหวแล้วครับ ยิงปักปักปักยิงทีละสี่นัดปักปักปัก โอ้โหพอปืนกลอัปเกรดก็ เหมือนจะดีขึ้นนะแต่แบบ โอ้โห โอ้โหหลุดไปเยอะมากตาย โอ้ย ระเบิด ตั้ม ตั้ม แม่งชอบไปโดนในตอนนู้นแล้วมันเลื่อน แย่มาก อัปเกรด มาเลย แจ๋วครับอัปเกรด complete โหมดกระหน่ำตุ้ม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 อ๋อโหมดกระหน่ำก็คือจะไม่มี cooldown เนาะยิงได้เรื่อยๆเลย โอ้ยิงเดียวหนนัดนะ ปืนกลก็ยิงโอ้โห damage ก็ตามมาติดๆนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห หลุดอีกแล้ว หลุดเป็นขโยง damage นี่ทำเป็น40,000แล้วนะ ขึ้นด่าน5เองเหรอ ขึ้นด่าน5เองเหรอเราจะแพ้แล้ว เอามาตอนนี้แล้วกัน ตักตักตัก ระเบิดปูพรมเนี่ยใช้เลยแล้วกันปิ้วตอนนั้นแหละมันเยอะดีโอ้ค่อยไวหน่อย ปกติแบบมันไม่ดีตอนที่มันแบบช้า โอ้โหแล้วรถมาขึ้นมา ตาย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 โอ้หมดกระหน่ำมาพอดี โอ้โหโอ้โหยิงรัว ยิงรัวยิงรัวแต่ไม่พอเหมือนจะไม่พอ เหมือนไม่จะพอโอ้โห วิ่งเข้าซอย วิ่งเข้าซอยไปแล้วรถวิ่งเข้าซอยไปแล้ว อัปเกรดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็ยังรอดอยู่อีกเหรอ อ๋อ รถไก่เอาเรื่องอยู่เลือดหมดแล้ว นี่ขอย้อน ตอนโอ้โหเราลอก3เลยเหรอ ย้อนกลับมาไกลมาก ขอไกล อีกครั้งหนึ่ง มาเลย ไม่เล่นเหรอ อ๋อกดต่อไปอยู่ อัปเกรดแล้วด้วย2 อันเลย แจ๋ว ไม่อ่อนให้แล้วนะ เมื่อกี้คือแกล้งแพ้ ตัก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  ตัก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 กดมาเลยมาเลยเน็ตเวฟเน็ตเวฟมา เออชิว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  ชิวชิวครับยังชิวชิวอยู่ เหมือนไม่ชิวเท่าไหร่นะ เฮ้ยเราย้อนเวลากลับมาเราจะแพ้อีกรอบอ่ะ เฮ้ย มันดูเหมือนจะโหดง่ายขึ้นแต่ทำไมมันเล่นยากขึ้นนะ อ๋อเพราะเรามี2ป้อมไง ตอนแรกเราเล่นแบบหลายป้อมอ่ะเราเลยเล่นง่าย โอ้โหโอ้โหหลุดลอย หลุดลอยไปแล้ว หลุดลอยไปแล้วโอ้ หลุดไปเป็นล้าน ไปเป็นล้านเลยพี่ ดีมาแล้วระเบิดเม็ดทราย ป้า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  สวย ได้แค่นั้นแหละ โอ้โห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 หลุดหลุด หลุดไปหมดทำไมมันยิ่งเล่นยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมวะเนี่ย เฮ้ยร่วมหมดไม่หมด แหมวิ่งฉิวเลยนะคุณ เน็ตเวฟมาเลย เฮ้ยแต่รอบนี้เราไกลขึ้นกว่าเดิมปะเวฟ6ไม่เป็นไรถือว่าดีขึ้น ยังถือว่าดีขึ้นอยู่เพราะว่าเราไกลขึ้น ถ้าเรากดไม่ได้ คือต้องออกให้หมดก่อนเนาะ ถึงจะกดเวฟต่อไปได้ มันขึ้นรัวๆ เจ็บไหมครับน้องเจ็บไหมครับ แล้วคือแบบตอนนี้เราไม่มี skill อะไรใช้อะ ตัวเปล่าเราเปื่อยบอกตรง แบบใครอยากเข้าไปก็แบบเข้าไปเลยตาย มาแล้วยิง ตาม ผมเป็นเสียงแบบ เหมือนเดิมเลยซื้ออัปเกรดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว <laughs> แล้วก็ขาดใจแพ้ไป <laughs> โอ้โห ไปแล้วรอบทำไมมันค้างอยู่ที่รอบ3อะ แต่วิถีกระสุนได้ด้วย พอเราอ่อนเกินว่ะเกมนี้ เราไม่ยอมสร้างให้มันเยอะเราสร้างแค่นิดเดียวมันไม่เหมือนไอ้ Kingdom Rush อะเพราะว่า Kingdom Rush มันจะแบบ กำหนดพื้นที่มันเนาะว่าสร้างไว้ตัวไหนได้มั่ง แล้วก็ฟาดเต็มที่เลย อันนี้มันไม่มีกำหนดไงแล้วผมอยากแบบอยากอัปเกรดให้ตันด้วยอะ อยากรู้ว่าพอตันแล้วมันจะโหดขนาดไหนแต่มันไม่ตันไง เงินมาไม่ทันแพ้ซะก่อนโอเคใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นดูได้นะ สนุกดี ขำๆ แก้เบื่อได้โอเคเลย สำหรับใครชอบสงครามน่าจะ ชอบอยู่นะ อาวุธสงครามอะไรพวกนี้เป็นการสงคราม ก็สนุกดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ซีรีส์ต่อไปเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย